สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย พระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาอัครสาวกว่า อย่าคิดว่าเรามาเพื่อนำสันติภาพมามาสู่โลก เรามาเพื่อนำดาบ ดาบของพระเยซูเจ้าหมายถึงอะไร ดาบไม่ใช่หมายถึงความรุนแรง หรือสงคราม ดาบเป็นสัญลักษณ์ของความจริง และการตัดสินใจที่ถูกต้อง ที่จะต้องเลือกข้างระหว่างพระเจ้ากับโลก ดาบนี้จึงหมายถึงการแบ่งแยก ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อคนคนหนึ่งที่จะเลือกติดตามพระองค์ เพราะเราต้องเจอในชีวิตของเราทุกๆครั้ง ในการที่ถูกเบียดเบียนโจมตี นี่แหละพี่น้อง การที่เราต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้องในชีวิตของเรามันเป็นสิ่งที่ยาก แต่พระเยซูเจ้าต้องการให้เรามั่นใจว่าเราโดยเฉพาะเราที่เป็นคริสตชนหรือแม้แต่เราจะเป็นนักบวชพระสงฆ์ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่เราต้องทำในชีวิตของเราอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจเราเสมอไป แต่เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าต้องการให้เราเลือก ขอบคุณครับ